สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้คุณตาก็พามาชม ต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่มีชื่อว่าต้นไทรอินเดีย แต่ว่าเป็นใบด่างนะท่านผู้ชมเอ้ย คุณตาวิถีไทย ผมก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก เพิ่นว่าต้นไทรใบด่างต้นนี้นะ มันสวยจริงๆ นั่นแหละ ประการแรกต้นไทรใบด่างต้นนี้เป็นต้นไม้มงคลนะ ประการที่สอง เป็นต้นไม้ประดับสวยงาม เห็นไหมนี่ มันเป็นต้นไทรแล้วก็เป็นใบด่างด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราปลูกในกระถาง มันก็จะเป็นไม้กระถางนะ สวยงาม และอีกประการหนึ่งก็คือไทรใบด่างนั้นเป็นไม้ฟอกอากาศ เวลาที่เราปลูกต้นไม้ใบหญ้าไว้นี่ มันสิเฮ็ดให้เรารู้สึกสดชื่น เพราะเขาจะคายออกซิเจนออก โดยเฉพาะไทรใบด่างนี้ก็เช่นเดียวกัน เห็นไหม คุณสมบัติของเขามีเยอะแยะมากมาย ทีนี้คุณครูที่อยู่ในโรงเรียนนะ เอาต้นไทรใบด่างอันนี้เข้าไปไว้ในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน แล้วก็เอามาให้นักเรียนได้เรียนได้รู้จัก ได้บูรณาการกับการเรียนการสอน บ่ว่าสิเป็นวิชาศิลปะศึกษา วิชาอื่นๆ นะ การงานพื้นฐานอาชีพ หรือวิทยาศาสตร์ เรามารู้จักต้นไทรใบด่างกันเถอะ เห็นไหม หลายวิชาที่เอาไปบูรณาการกับการเรียนการสอน ทีนี้เข้าไปสู่รั้วมหาลัยนะ อาจารย์ก็จะมอบหมายให้นิสิตนักศึกษา พวกเธอไปหาดูซิ ต้นไทรใบด่างนี่แท้จริงแล้วเป็นต้นไม้ของพื้นถิ่นของประเทศไหนนะ เป็นของประเทศไทยเราหรือเปล่า ไปหาเบิ่งเด้อหมู่โต ว่าซั่น <laughs> เสร็จแล้วก็เอามาพรีเซนต์ มารายงานหน้าชั้นเรียน อาจารย์ก็จะให้คะแนนตามเนื้อหาที่พวกเธอหามา เสร็จแล้วก็โพสต์ลง YouTube ลงไลน์ ลง TikTok เพจ เว็บไซต์นะ ทีนี้ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นไทรใบด่าง ก็ไปหาในเพจในเว็บไซต์ของพวกเธอ ถ้าอยากซื้อทักแชทเข้ามา พวกเธอขายเลย เพราะนี่คือ ต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะ นี่จะบอกให้เวลาที่พวกเธอพิมพ์เข้าไปใน Google นี่มันจะมีตัวเลขจำนวนเงินอยู่ในนั้นด้วย เห็นไหม บางคนนี่พ่อแม่ลูก มาทำธุรกิจขายเกี่ยวกับต้นไม้ โดยเฉพาะต้นไทรใบด่างนี่ สามารถขายได้นะ ขายทั้งตลาดนัด ขายทั้งออนไลน์ ขายได้หมด แต่ถ้าหากบ่อยากขายเด้คุณตาวิถีไทย เอาไปทำอย่างอื่นได้ไหม ได้ เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกในโอกาสวันคล้ายวันเกิด Happy Birthday วันขึ้นบ้านใหม่นะ เราก็เอาไปมอบให้อย่างนี้เป็นต้น
ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ ที่เอาต้นไทรใบด่างมาฝากยาย ขอบน้ำใจจริงๆ นะ มันสวย ยายก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอาอะไรนะ ทำคอนเทนต์ลง YouTube ก็ได้ต้นไทรใบด่างที่พวกเธอเอามาให้นี่แหละ มันสวยจริงๆ ขอบน้ำใจจริงๆ นะ
ว่าซั่น เป็นของฝากของที่ระลึกได้นะ เอาละ สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับกะขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นกะขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชค เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลกะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกะญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และกะสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ ไทรอินเดียใบด่าง ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึกครับท่านผู้ชม